สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบ 5 แล้ววันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ ไต้ฝุ่นกระท้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ บ่ายพรุ่งนี้ขึ้นฝั่งเกาสง ด้านอินเดียเนปาลบังกลาเทศภูฏานและเมียนมาเตรียมอ่วมฝนถล่มหนักต่อสัปดาห์นี้ โลกร้อนทำสวิตเซอร์แลนด์และอิตาลีปวดหัวต้องปรับเขตแดนใหม่จากธารน้ำแข็งละลาย อังกฤษโวเป็นประเทศแรกใน G7 ที่เลิกใช้พลังงานถ่านหิน ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาถอดบทเรียนฝนหนักดินถล่มที่ภูเก็ตระวังเจอซ้ำหรือหาทางป้องกันกันดีกับกรมทรัพยากรธรณีดร.ศศิวิมล นววิทย์ไพศิษฐ์ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 สถานการณ์พายุที่จ่อเล่นงานเพื่อนบ้านในภูมิภาคบ้านเรายังคงเป็นภัยคุกคามที่น่าติดตามอย่างมากครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วหายนะภัยจากการโจมตีของพายุก็จะเกิดขึ้นเมื่อ พายุไต้ฝุ่นกระท้อนจากมหาสมุทรแปซิฟิกทวีความรุนแรงมากเรื่อยๆนะครับคาดบ่ายต้นๆพรุ่งนี้จะขึ้นฝั่งเมืองเกาสงทางใต้ของไต้หวันครับด้วยการคงความรุนแรงระดับพายุไต้ฝุ่นที่ความเร็วลมศูนย์กลาง 168 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มาดูจากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวริของเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยานะครับพายุไต้ฝุ่นกระท้อนนั้นซึ่งก็เป็นพายุหมายเลข 18 ประจำภูมิภาคมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกตอนเหนือหรือภูมิภาคบ้านเราก็คือ กลุ่มก้อนหมุนๆสีส้มๆนะครับที่อยู่ระหว่างทางใต้ของไต้หวัน แล้วก็ทางเหนือของเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์นะครับและด้วยความมหัศจรรย์ของธรรมชาติจากการมีหย่อมความกดอากาศต่ำทางบังคลาเทศ และก็ลาวเหนือนะครับซึ่งการแปลภาพถ่ายดาวเทียมเราจะเห็นเป็นกลุ่มก้อนสีส้มๆแบบนี้ครับเมื่อลากเส้นสมมุตินะครับก็จะเห็นความเชื่อมโยงที่ต่อเนื่องกันก็คือก็จะได้ร่องมรสุมหรือร่องฝนที่ปรากฏพาดผ่านอยู่เหนือประเทศไทยในช่วงเวลานี้พอดีครับสิ่งเหล่านี้กำลังสัมพันธ์กันทำให้เกิดเป็นอากาศแปรปรวนในไทยและลาว FC แฟนคลับของผมนะครับในช่วงเวลานี้เนื่องจากว่ายังมีเรื่องของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่อัดลงมาให้เกิดการเปลี่ยนฤดูในไทยและลาวด้วยครับการมาของมวลเย็นนี้ก็ไปสัมพันธ์กับพายุไต้ฝุ่นกระท้อนด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นกำแพงขวางกั้นไม่ให้กระท้อนนั้นพุ่งเข้าหาจีนแผ่นดินใหญ่ครับไต้ฝุ่นกระท้อนจึงต้องวิ่งเลียบชายฝั่งตะวันออกของจีนไปเรื่อยๆนะครับกลายเป็นเคราะห์ร้ายของชาวไต้หวันครับเพราะว่าอยู่ในเส้นทางที่เจ้าพายุกระท้อนจะเคลื่อนผ่านพอดีครับ และต่อไปนี้ก็คือภาพของการคาดการณ์เส้นทางพายุไต้ฝุ่นกระท้อนโดยศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นร่วมสหรัฐอเมริกาหรือ JTWC นะครับที่บอกว่าตำแหน่งณปัจจุบันนั้นพายุยังอยู่ทางใต้ของเกาะไต้หวันแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 2 ตุลาคมจะขึ้นฝั่งเมืองเกาสงทางใต้ของเกาะไต้หวันครับแล้วใช้เวลาอีกทั้งวันทั้งคืนเคลื่อนผ่ากลางเกาะไต้หวันนะครับด้วยการคงความรุนแรงระดับพายุไต้ฝุ่นก่อนที่รุ่งเช้าของวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคมจะกลับไปลงสู่ทะเลตะวันออกครับทางเหนือของเกาะด้วยการอ่อนแรงเป็นพายุโซนร้อนครับทำให้ยิ่งนับวันนับคืนก็ยิ่งน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเป็นการที่พายุไต้ฝุ่นจะเคลื่อนผ่านเมืองที่มีประชากรอยู่อย่างหนาแน่นทางฝั่งตะวันตกของเกาะครับแบบที่เกิดขึ้นได้ยากมากครับตามที่ผมได้นำเสนอให้คุณผู้ชมทราบไปเมื่อวานแล้วนะครับเนื่องจากว่าพายุส่วนใหญ่จะเข้าทางฝั่งตะวันออกของเกาะไต้หวันที่ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งมีประชากรอยู่เบาบางและก็มีภูเขาขวางกั้นด้วยอุตุนิยมวิทยากลางของไต้หวันหรือ CWA คาดการณ์ว่าไต้ฝุ่นกระท้อนนั้นจะขึ้นฝั่งด้วยความรุนแรงระดับ 4 ครับที่ความเร็วลมศูนย์กลางมากกว่า 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ชาวไต้หวันหรือคุณผู้ชมที่จะเดินทางไปไต้หวันในช่วงพายุเข้าต้องเตรียมรับมือกับลมแรงที่มากกว่า 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและยังคาดการณ์ว่าชายฝั่งตะวันออกอาจจะมีฝนตกสูงถึง 1,300 มิลลิเมตรในอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วยครับ สำหรับสถานการณ์สภาพอากาศสุดขั้วจากฟ้าฝนในหลายประเทศในเอเชียก็เตรียมอ่วมหนักเช่นกันนะครับเมื่อ อินเดียเนปาลบังกลาเทศภูฏานและเมียนมาเตรียมเจอกับฝนถล่มหนักระดับหลักร้อยมิลลิเมตรในสัปดาห์นี้หลังแค่ช่วง 1 สัปดาห์ก็เจอฝนตกหนักและมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมาแล้วครับภาคตะวันออกของอินเดียเนปาลบังกลาเทศภูฏานและเมียนมายังอาจมีฝนตกหนักกว่า 150-200 มิลลิเมตรภายในวันศุกร์นี้ด้วยนะครับหลังจากที่ช่วง 7 วันที่ผ่านมารัฐพิหารของอินเดียมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 46 คนบังกลาเทศเสียชีวิต 23 คนและเนปาลเสียชีวิตอย่างน้อย 192 คนครับส่วนภูฏานและเมียนมายังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตออกมานะครับขณะที่ผลกระทบได้เกิดแก่คนหลายล้านคนและความเสียหายมีมหาศาลครับนักวิทยาศาสตร์ด้านสภาพภูมิอากาศของกาฐมาณฑุบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ภัยพิบัติเลวร้ายลงครับและยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือการวางผังเมืองและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ดีครับก็ยิ่งไปทำให้ความเสียหายนั้นมีเหลือขนาดนับทีเดียวนะครับ ไปทางฝั่งยุโรปบ้างนะครับผลจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกำลังทำให้ลักษณะทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศเกิดความเปลี่ยนแปลงเมื่อ สวิตเซอร์แลนด์และอิตาลีครับต้องปรับแนวพรมแดนระหว่างประเทศกันใหม่ครับหลังธารน้ำแข็งที่เคยใช้เป็นเขตแดนละลายจากภาวะโลกร้อน ธารน้ำแข็งที่ว่านี้ก็คือธารน้ำแข็งเทอโอดุลนะครับอยู่ทางใต้ของยอดเขามัทเทอร์ฮอร์นที่มีชื่อเสียงครับล่าสุดครับได้ละลายจนสูญเสียมวลน้ำแข็งไปเกือบ1ใน 4 ของขนาดที่เคยมีในระหว่างปี 2516 ถึง 2553 เลยนะครับทำให้โขดหินใต้ธารน้ำแข็งโผล่ขึ้นมาครับส่งผลให้แนวแบ่งเขตลุ่มน้ำนั้นเปลี่ยนไปและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองประเทศต้องมาปรับเขตแดนกันใหม่ในระยะประมาณ 100 เมตรครับสวิตเซอร์แลนด์นั้นเพิ่งอนุมัติการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับขณะที่ยังต้องรอให้อิตาลีนั้นอนุมัติการปรับเขตแดนอย่างเป็นทางการก่อนครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ยังชี้ด้วยว่าธารน้ำแข็งในสวิตเซอร์แลนด์กำลังละลายเร็วกว่าที่เคยเพราะว่าแค่ช่วง 3 ปีระหว่างปีพ.ศ.
2564 ถึง 2566 สวิตเซอร์แลนด์นั้นก็สูญเสียธารน้ำแข็งไปแล้วถึง 10% ถือเป็นการสูญเสียธารน้ำแข็งที่มากถึง 2 เท่าเมื่อเทียบกับอดีตครับสำหรับอิตาลีนั้นก็ไม่น้อยหน้าครับธารน้ำแข็งดอสเดในเทือกเขาแอลป์นั้นก็ละลายจนถอยร่นไปถึง 7 เมตรเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากมีหิมะปกคลุมไม่เพียงพอที่จะรักษาธารน้ำแข็งไว้ครับ เรื่องธารน้ำแข็งอาจจะเป็นเหมือนเรื่องไกลตัวคนไทยนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อนแล้วนี่เป็นเรื่องไกลตัวที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเรามาถึงเราในไม่ช้านี้ก็ได้นะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวในการเปลี่ยนผ่านพลังงานฟอสซิลตามข้อตกลงโลกร้อนเมื่อปีที่แล้วกันบ้างนะครับล่าสุดครับอังกฤษโวเป็นประเทศแรกในกลุ่ม G7 ครับที่ยุติการใช้พลังงานถ่านหินจากการที่โรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งสุดท้ายปิดตัวลงครับ สำหรับโรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งสุดท้ายนี้อยู่ในเมืองมิดแลนด์สหราชอาณาจักรก็ประกาศว่าถือเป็นการสิ้นสุดยุคกว่า 140 ปีของการใช้พลังงานถ่านหินในสหราชอาณาจักรเลยนะครับก่อนหน้านี้ในปี 2558 ครับสหราชอาณาจักรได้ประกาศแผนการปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินทั้งหมดภายในทศวรรษที่ผ่านมานะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศซึ่งในขณะนั้นยังใช้ถ่านหินผลิตไฟฟ้าเกือบ 30% ของทั้งประเทศครับแต่ตัวเลขณขณะนี้ได้ลดลงเหลือเพียง 1% ในปีที่แล้วรัฐมนตรีพลังงานกล่าวว่ายุคใหม่ด้านพลังงานสะอาดของอังกฤษนั้นกำลังจะเริ่มขึ้นครับและเรื่องนี้ยังตอกย้ำการพิสูจน์ให้เห็นว่าการเลิกใช้พลังงานจากถ่านหินสามารถทำได้อย่างรวดเร็วและเป็นจริงได้นะครับ ผมกำลังชี้คุณผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับย้ำให้เราต้อง Go Green ไปด้วยกันด้วยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเราถึงจะหยุดยั้งและรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงนี้ได้นะครับ และในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนก็จากสถานการณ์ที่เกิดฝนตกหนักดินถล่มที่ภูเก็ตในช่วงที่ผ่านมาแล้วอีกไม่นานฝนที่ภาคใต้ก็จะค่อยๆกลับมาตกหนักและหนาแน่นขึ้นอีกนะครับแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพิบัติภัยที่ชาวภูเก็ตเจอจะไม่เกิดขึ้นซ้ำซึ่งก็รวมถึงพื้นที่อื่นๆในภาคใต้ด้วยเราจะไปฟังเรื่องนี้กับผู้อำนวยการส่วนธรณีพิบัติภัยแผ่นดินถล่มกรมทรัพยากรธรณีดร.ศศิวิมล นววิทย์ไพศิษฐ์ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะมาแชร์อะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์ว่าเหตุการณ์ดินถล่มที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไง
ครับ
มันทำลายพื้นที่อย่างไรนะคะ มีผลเสียกับชุมชนที่อยู่บริเวณรอบข้างยังไงค่ะ
เราจะได้บทเรียนเพื่อไปแก้ไขในครั้งต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นน่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่กับ360 องศา Go Green ครับ